เราอยู่กันที่หน้า 98 นะครับ แบบฝึกหัดที่ 5.2 โจทย์ให้ทำการเขียนเข็มนาฬิกา ในหนังสือเราจะไม่มีเข็มนะตรงนี้กับตรงนี้นะครับ อันนี้เขียนให้มาแล้วนะครับ เราจะต้องมาทำการเขียนเข็มเองครับว่า 9 นาฬิกา 3 นาทีนี้อยู่ตรงไหนนะครับ 9 นาฬิกาก็คือเข็มสั้นชี้เลข 9 นะครับ แล้วก็ 3 นาทีก็คือ 1 2 3 ฉะนั้นจะได้ตามรูปตรงนี้นะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ ในเวลาต่อมานะครับ เวลาต่อมาก็จะกลายเป็นเวลาตามนี้ครับ ดูนาฬิกาสิเป็นเวลาเท่าไหร่ครับ อันนี้คือเข็มวินาทีนะครับ ก็จะเป็นเข็มสั้นชี้เลข 9 ก็คือ 9 นาฬิกาครับ แล้วก็กี่นาทีเอ่ย เข็มยาวชี้ที่เลข 1 ครับ นะ ก็คือนับย่อยใช่ไหม 1 2 3 4 5 หรือเอา 1 ไปคูณ 5 ครับ ก็คือ 5 นาทีครับ โอเคนะ 9 นาฬิกา 5 นาทีนะครับ ฉะนั้นตั้งแต่นาฬิกาเรือนนี้นะครับ เวลา 9 นาฬิกา 3 นาทีมาถึง 9 นาฬิกา 5 นาทีเวลาผ่านไปเท่าไหร่ครับ กี่วินาทีครับ นะครับ ใน 1 นาทีเท่ากับ 60 วินาที อันนี้ผ่านไป 2 นาทีเนาะ จาก 3 มากลายเป็น 5 นะครับ ผ่านไป 2 นาที ฉะนั้นเวลาที่ผ่านไปก็คือ 120 วินาทีนะครับ เขียนเหมือนกับเขานั่นเองนะครับ นี่ไง 2 อันนี้ผ่านไป 480 วินาทีนะครับ ทีนี้ 480 วินาทีมันคือกี่นาทีล่ะครับ 480 วินาทีมันก็คือเท่าไหร่ 1 นาทีมี 60 วินะครับ ก็คูณ 2 ไปครับ ใช้แม่ 6 ก็ได้ครับ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 ฉะนั้นจะต้องผ่านไปอีก 8 นาทีนะครับ 8 นาทีณที่นี้ก็จะได้เท่าไหร่ครับ 9 นาฬิกา บวกกับ 5 นะครับ บวกไป 8 นาทีก็จะได้ 13 ครับ 13 นาที ดังนั้นตามรูปนะครับที่ทำเอาไว้ตรงนี้ถูกแล้วครับ 13 นาทีครับ นี่ครับ ชี้ตรงนี้ โอเค เป็นอันว่าข้อที่ 1 เสร็จแล้วครับ ง่ายๆเนาะ มาดูข้อที่ 2 กัน ข้อที่ 2 ให้แสดงวิธีคิดครับ เขาให้ในเรื่องของโจทย์มานะครับ ให้แสดงวิธีคิดแล้วก็หาคำตอบครับ เพลงลูกทุ่งเพลง 1 ยาว 3 นาทีครับ แล้วก็อีก 28 วินาที เพลงนี้มีความยาวกี่วินาที เราจะทำการแสดงวิธีคิดได้นะครับ 1 นาที 1 นาที 1 นาที 3 ครั้งก็คือ 3 นาทีถูกต้องไหม กับอีก 28 วิ ฉะนั้น 1 นาทีมีกี่วิครับ วิธีคิดของเราเราเขียนออกมาตามนี้ครับ ก็คือได้ 60 วิ 3 ครั้ง แล้วก็ 28 วิ เอามาทำการรวมกันนั่นเองครับ ต้องแสดงวิธีทำแล้วครับ เนื่องจาก 3 นาทีก็เท่ากับ3คูณ60 นั่นเองนะครับ ก็จะเท่ากับ 180 วินาที ดังนั้นนะครับ เมื่อเพลงนี้มันยาว 3 นาที 28 วิ มันก็จะได้เท่ากับ 180 ก็คือ 3 นาที บวกกับอีก 28 วินาทีตรงนี้นะครับ รวมกันก็จะได้ 208 วินาทีนะครับ เราเอาไปตอบคำถามครับ 208 วินาทีครับ โอเค มาที่ข้อที่ 2 ครับ จุลินทรีย์ชนิดหนึ่งขยายพันธุ์โดยการแบ่งตัว 1 ตัวเป็น 2 ตัวใช้เวลา 235 วินาทีนะครับ จุลินทรีย์ชนิดนี้ใช้ในเวลาในการแบ่งตัวกี่วินาทีครับ เขากี่นาที กี่วินาที ต้องคิดเป็นจากนี้ครับให้กลายเป็นนาที แล้วก็เศษที่เหลือตอบเป็นวินาทีนะครับ วิธีการคิดก็คือนะครับตามรูปครับ เส้นนี้ยาว 235 วินาทีนะครับ เราแบ่งออกเป็นส่วนละ 60 60 60 เราจะเห็นว่าใน 1 นาทีนะครับ ก็จะมี 60 วิใช่ไหมครับ 60 บวก 60 บวก 60 แล้วก็บวกอีก 55 วินาที มันจะได้ 235 วินาที ฉะนั้นเราจะเห็นนะครับตามภาพก็คือ 60 วินี้ก็คือ 1 นาที 1 นาที แล้วก็ 1 นาที ก็คืออะไรครับ 3 นาทีกับอีก 55 วิ ฉะนั้นเราใช้หลักการตรงนี้นะครับ ก็คืออะไรครับ ใช้วิธีการหารก็ได้เนาะ เราใช้วิธีการหารครับ เนื่องจาก 1 นาทีเท่ากับ 60 วินาทีนะครับ ฉะนั้นเราก็จะเอา 235 วินาทีมาหารด้วยอะไรครับ 60 นะครับ จะได้เท่ากับ 3 นะครับ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 นะครับ จะได้ 3 นะครับ เศษ 55 เท่ากับ 3 นาทีครับ 55 วินาที ตอบครับ 3 นาที 55 วินาทีครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับหน้าที่ 98 ครับ